ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมในช่องเชียร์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  Cheernattapat Channel นะครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการเชียร์ยามว่างนะครับ เย่ตบมือ หัวผมเนี่ยผมมันยาวมากเลยมันรกรุงรังไปหมดนะครับและที่สำคัญก็คือแบบมันเรียบไปกับหนังศีรษะ
Okay.
ผมเลยนะมันทำให้ดูแบบ หน่อมแนมอ่ะ <laughs> ผมก็เลยกะว่าลองไปให้ช่างตัดผมให้แล้วก็ยกโคนผมให้ดูมี volume มากขึ้นนะครับนี่ โอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านตัดผมเลย ก็ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ร้านแล้วมาอยู่กับช่างพาแต่ว่าช่างพาบอกว่าเขินนะไม่อยากออกกล้องพี่พาก็ได้ทำการ แต่งผมให้ผมเรียบร้อยแล้วนะก่อนที่ผมจะดัดผมเดี๋ยวไปดูกันว่าหลังจากที่ผมดัดผมแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงสระผมเสร็จแล้วนะครับแล้วขั้นตอนต่อไปอันนี้ต้องทำอะไรล่ะครับ
ตอนนี้เราก็จะมา
เป็นการม้วนแกนดัดผมนะครับแล้วก็ใส่น้ำยาเนาะที่เขาก็ได้เปลี่ยนลุคผมเป็นอาซิมไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวดูกันว่าผมจะเปลี่ยนเป็นโอปป้าได้หรือเปล่า รับโรตีเพิ่มอีกไหมจ้านายจ้า ดูหูผมดิ ดัดผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอันนี้ที่ร้านเขาจัดทรงผมมาให้ เป็นไงโอปป้าไหม เดี๋ยวผมกลับบ้านไปสระผมแล้วก็จะไดให้ดูนะว่าถ้าเกิดว่าผมไดเองเนี่ยผมมันจะออกมาเป็นแบบนี้ได้หรือเปล่าแต่ก่อนอื่นเนี่ยตอนนี้ผมหิวมากผมจะไปแวะกินโมโม่ก่อนนะเดี๋ยวผมกินให้ดูสัก 2-3 คำแล้วกันตามด้วยเนื้อจิ้มไข่ชุ่มๆนะครับ ว้าว จะจิ้มน้ำจิ้มให้ดูอีกคำหนึ่งแล้วก็ ไปเจอกันอีกทีก็หลังจากที่ผมเป่าผมเสร็จแล้วนะ จิ้มน้ำจิ้มเข้าไป ชูแวบตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านแล้วก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและนี่คือผมที่ผมได้เป็นคนไดเองนะ ไม่ได้เป็นทรงที่ช่างจัดให้แต่อย่างใด โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งกุ้งกิ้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 งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย